รุ่งวันใหม่พระอาทิตย์ตื่นก่อนใคร ไก่ขันเสียง ตื่นตื่นตื่น หนูตื่นแล้วจ้า สดชื่นเริงร่าสวัสดีจ้าทุกคน
แม่ คน
จระเข้ แข่งขันแปรงฟันฟูฟู ขัดขัดถูถูโอ้โหสะอาดจริง หนูก็แปรงฟันทุกวัน ขยันแปรงฟัน ขาวแข็งแรง ยิ้มแฉ่งสวยงาม ช้างน้อยอาบน้ำเย็น ตุ่มต่ำ สู้ซ่า ล้างตัว ล้างหน้า
ล้างหน้าด้วย
เริงสาเบิง บาน หนูก็อาบด้วยแม่ช่วยอาบให้ เย็นฉ่ำ ชื่นใจตุ้มตับตุ้มตั้มเลย เอาถ่ายรูปด้วย กระต่ายน้อย ทั้งบ้าน หาอาหาร กินทุกวัน ทุกเช้า ฮูเล่เอาพวกเรา ช่วยกัน แม่ ก็ ยิ้ม ยิ้มหวาน ทำอาหารให้เรา อร่อยทุกเช้าแม่เราแสนดี กอริลลาผลัก พระเอก โยกเยก
อะไร
ยัก เขียวตุบ ยับยับ จะเอ้ยจะเอ้ยเย่ ร้อยจริง
อืมอืมอืมเออ
หนูหม่ำด้วยคนกินจนพุงใหญ่แข็งแรงสูงโต โอ้โห มีพลัก ผึ้งน้อยบินไกลออกไปทำงาน บินหาน้ำหวาน ดอกไม้บาน ทับหาย บอกก็พ่อก็ไปทำงาน หนูอยู่บ้านเป็นเด็กดี ขอหอมแก้มสองที คนดีบายบาย ฮูเล่ฮ่าฮ่าเล่นลาทุกวัน เพื่อนเล่นด้วยกัน สนุกเปลืองฟรี หนูมีความสนุกเต็มที่ อยากช่วยแสนดี อยากช่วยแสนดี วันนี้เบิกบาน เย่เย่จบแล้ว อ่ะเอาเรื่องอีกอันหนึ่ง.